วันนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ครับพี่น้อง นะครับ นี่ยางเขามาครับ มากินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ภูเขาไฟอยู่ที่อยุธยานะครับ นี่ครับเส้นมาม่าครับเส้นมีหลายแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่นะครับมีให้เลือกนะครับ มีผักนะครับ ผักลวกไว้ให้เรียบร้อยครับถั่วงอกนะครับ มีต้มเลือดนะครับ เลือดไก่หัวใจกึ๋นไก่นะครับ ตีนไก่ นะครับน่องไก่ แล้วก็เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลูกชิ้นนะครับ หมูสไลด์นะครับ ลูกชิ้นเนื้อนะครับม้ามวัวตุ๋นผ้าขี้ริ้วลวกนะครับ เนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว ชอบอ่า ลิบอายซุกนะครับ แล้วก็แบบลวกก็เองครับพี่น้องนะเอาตามมาน้ำมีน้ำซุปอยู่สามแบบนะครับ มีน้ำหมูน้ำเนื้อแล้วก็น้ำไก่
เอาเส้นเดียวกันเลย ก็จะมีใส่อันนี้ อันบุฟเฟ่ ถั่วงอกค่ะ จุกๆอันนี้กินแบบเข้ากันมากคืออร่อยมากนะคะ โอ้ อย่างเยอะ ทำไมฉันกินเยอะขนาดนี้ฉันไม่เคยกินเยอะเลย
นี่ครับ เอามามใส่ครับ โอ้ยผมใส่แบบสะใจเลยพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ เอาแบบอิ่มสะใจเลยครับ อยากกินคัก หามาเบิ่งมุมนี่ครับ มุมเติมเครื่องปรุงครับ นี่เครื่องปรุง แล้วก็จะมี น้ำดื่มให้นะครับ มีของหวานนะครับ แบบบุฟเฟ่ต์คือกันครับ ของหวานนะครับ นี่ ลอดช่องนะครับ น้ำดื่มนะครับ มาเบิ่งฟังน้ำดื่มครับ เป็นน้ำอ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถ้วยมาสองถ้วยครับ เป็นของผมกับของคุณปีใหม่เอากินเลยครับพี่น้องมาที่นี่ ใส่เข้าไป คำใหญ่ๆนะอ่ะกินโชว์พี่น้องจักบาทกันนะ ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับร้านนี้ตั้งอยู่สี่แยกวรเชษฐ์นะครับอยู่อยุธยานะครับถ้ามาจากปทุมนะครับเส้นหลัง หามอธรรมศาสตร์นะครับ ถนนเชียงรากขี่ตรงมาเรื่อยๆเลยพี่น้องจนมาฮอดสี่แยกวรเชษฐ์แค่นั้นแหละครับฮอดเลยพี่น้อง นะครับ หัวละเก้าสิบเก้าบาทผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเด็กน้อยเก้าสิบเซนถึงร้อยสามสิบเซนนี่หัวละสี่สิบเก้าบาท ครับเอาใส่เบิ่งคำหนึ่ง อืม ไอ้มันจะแซ่บแท้เนาะบัดนี้ อ่าถ้วยหนึ่งเบิดไปแล้วนะครับนี่ถ้วยที่สองนะครับไปตักมาใหม่ เอากินต่ออีกครับพี่น้อง นะครับ โอ้ยขี่รถมาตั้งยี่สิบกว่ากิโลนะครับเพื่อมากินนี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ โอ้ยพุ่นนะครับนี่ถ้วยที่สองนะครับพี่น้อง อ่า กินจนไปเสียบ่ได้เลยครับอืมมาพี่น้องมา
ยัง